จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นจังหวัดติดแม่น้ำที่เส้นสายใหญ่ จังหวัดนี้เนี่ยพูดถึงจังหวัดจะต้องนึกถึงปลา จังหวัดนี้มีชื่อเสียงดังเรื่องปลาครับคราวนี้ ปลาก็ต้องมากับก๋วยเตี๋ยว ผมแวะทานมื้อกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ยี่ห้อดังชื่อนายตี๋ ร้านนี้เขาบอกว่าลูกชิ้นปลากรอบเด้งอร่อย ไม่คาว มาถึงตรงนี้แล้ว ผมจะแวะเข้าไปชิมดูว่า สมกับการที่เราจะมาแนะนำให้คุณแวะชิมไหมครับ ตามผมไปกิน โอเค ผมประเดิมด้วยหนังปลากรอบนะครับ เป็นหนังปลากาย ปลากายกลายเป็นหนังปลา <laughs> คราวนี้วิธีเสิร์ฟของเขาเนี่ยจะเสิร์ฟมากับน้ำจิ้ม เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มน้ำส้ม อ่ามัน คือมันก็แปลกดีว่าทำไมเขาต้องมาเสิร์ฟกับน้ำจิ้มน้ำส้ม มันน่าจะให้กินกับก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรพวกนี้ ลองจิ้มดู อร่อย อร่อยกว่ากินโดยไม่จิ้ม อย่างนี้ดีกว่า กินโดยเปล่าๆจืด ไม่อร่อย จิ้มกับอร่อยครับนะ ถ้าสั่งหนังปลามาต้องจิ้มทานด้วยนะ เดี๋ยวรอดูก๋วยเตี๋ยวผม ตัวนี้เป็นแห้ง แห้งสอง เล้งหนึ่ง อ๋อถ้วยแค่นี้เอง ถ้วยกับเปี๊ยะก๋วยเตี๋ยวผมสั่งเป็นแห้งนะครับ แล้วก็สั่งเล้งมาหนึ่งถ้วย น่ารักมาก เสิร์ฟยังกับก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย <laughs> นิดเดียว นิดเดียวแต่ แต่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่คือลูกชิ้นลูกนิดเดียว เอ๊ะที่ไหนวะเขาเรียกลูกชิ้นหัวนมอ่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่เนาะอ่าที่นี่จะเป็นลูกชิ้นเล็กๆประมาณนั้นเหมือนกัน เป็นลูกชิ้นปลานะครับ กรอบเด้งจริงๆ กรอบเด้ง ปลาไม่คาวเลย เออ อร่อยครับ เดี๋ยวเราจะปรุงแล้วลองชิมดูเรื่อยๆ เล้งแซ่บไหม เดี๋ยวขอชิมเล้ง ต้มเล้ง ออกแนวเปรี้ยว ออกแนวเปรี้ยวไม่น่าเกลียดก็อร่อยดีครับอันนี้แนวเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมากกว่า อร่อยดีอร่อยดี ดูที่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะกินกี่ชาม นิดเดียวเองอ่ะสองคำหมดแล้ว หวงเลย ผมกินสองถ้วยแล้ว วันนี้ผมมากับสจเอ็ม ปกติ เห็นกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวแต่วันนี้สั่งสองถ้วยแล้ว มี แห้ง แห้งแล้วก็สั่งน้ำอีกถ้วย อีกอันหนึ่งก็คือหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกคาวปากใช่ไหมร้านนี้ขนมหวานเยอะมาก ผมลองเอากล้วยนี้กล้วยอะไรนะ กล้วยไข่เออเป็นกล้วยไข่เชื่อมกะทิ มา ชิม ตอนนี้เท่าที่เห็นคือน่ากินไม่ได้เชียร์นะ น่ากินเพราะว่ามีความรู้สึกว่ากล้วยไข่เชื่อมเนี่ยมันจะแข็งกำลังดีไม่เละเกินไป ดูรสชาติอย่างเดียวเลย อือหือ อร่อย อร่อยจริงๆครับ อร่อยแบบเฮ้ยไม่ต้องมากินเลย หวงเลยเนี่ยคือมันไม่เละนะแล้วก็กรอบกรอบนุ่มๆพอดี อือหือ อร่อย
ร้านนายตี๋ชิ้นปลากายนะครับ ตอนนี้เปิดมาประมาณ ยี่สิบกว่าปี ตอนนี้เป็นรุ่นที่สามบริหารงานกันอยู่ ครับ แล้วก็ ออเดอร์มีเยอะแยะมากมายครับ อย่างอย่างที่ท่านได้ทานกัน
ครับผม
ก็ ไฮไลท์ก็จะเป็นทอดมันลูกชิ้นปลา แล้วก็ เอ่อ ลูกชิ้นปลาที่เด็ดๆจะเป็นปลากายลูกจิ้ม
ครับ
แล้วก็หมูสะเต๊ะนี่ของจากรุ่น รุ่นที่รุ่นแรกที่ทำมาเนี่ย อันนี้สืบทอดมาประมาณ
ตำแหน่งที่ตั้งของร้าน
หกสิบปี ตั้งแต่ตั้งแต่อากงเลยครับรุ่นอากงเลยหมูสะเต๊ะเนี่ย
โอ้ โอ้โห
ครับ แล้วก็ที่ตั้งทางร้านก็อยู่ ในตัวเมือง เส้นสอนวิถีลงจากสะพานเดชา เข้ามาตรงมาอย่างเดียวเลยครับสี่ไฟแดงทางซ้ายอยู่ซ้ายมือ ครับ
สรุปมื้อนี้ครับก๊วยเตี๋ยวนายตี๋มีอายุกว่า หกสิบ ปีแล้วเป็นรุ่นที่สาม บอกว่า น่าสนใจตรงที่ หมูสะเต๊ะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่พ่อจนถึงปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็ลูกชิ้น เฉพาะลูกชิ้นเปล่าเป็นลูกชิ้นปลากรายเนี่ยซื้อกลับบ้านกิโลละสามร้อย อร่อย ลูกชิ้นปลากรายสามรสและทอดมันปลากรายทานกับก๋วยเตี๋ยวที่เขาให้มา ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเส้นเส้นจะเป็นแป้งแป้งข้าวเจ้าไม่ผสม อร่อยเหนียวหนึบเด้ง สมแล้ว หกสิบ ปีที่ผ่านมายังยืนอยู่จังหวัดนครสวรรค์ได้ ผมแนะนำนะครับเชฟเอดูแล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยครับ